สวัสดีครับนะพบกับรายการ คาฟงคาเฟ่ EP 2 ครับนะมาที่ร้าน Eiffel Cafe Cafe Eiffel นะครับนะตั้งอยู่ในบ้านเลขที่1นี่โอ้สวยมากนะครับไปลองเข้าไปดูกันไป ขนมมากมายนะครับจุดสั่งขนมและเครื่องดื่ม เข้ามาก็เจอเลย เมนูเยอะมากเลย นะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งห้องรับเครื่องดื่มและขนม
หอมมากเลย
หอมมากน่ากินมาก โอ้ครัวซอง
เห็ดจ้า เห็ดตับเต่า
แล้วนี่อเมริกาโน่
แค่คนละเม็ด
นี่เค้ก
เค้กเห็ดที่มีกระต่ายตัวอ้วน
เค้กเห็ดมีกระต่าย ยูสุ
ยูสุไข่ของอย่างนี้
อเมริกาโน่แล้วก็ครัวซอง butter เนยยา อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดา
พายไก่
ไข่ไก่
อเมริกาโน่ครับ
พอพูดถึงพายไก่นึกถึงนี่ตลอด
ถ้าใครชอบ
นี่เลย
เข้มๆจัดเลยนี่ดีมาก
สารแหน่
มาขอลอง
มาก่อนสิ้นปี
พายไก่ดิ พายไก่
มีสนาธินี่หรืออะไรสักอย่าง
พายไก่นี่คือ ไส้เยอะมาก นี่พายไก่
ก็จะต้องแบบว่าพี่ตุ้ม หล่อมากทำไมต้องพิมพ์ขนาดนั้น
เสียง4 5 6 7 8
ไม่เหมือนเวลาเรามองแฟนเรามอง
มาครัวซองเลยมาก
อยาก
ขนมยอดฮิต ขนมยอดฮิตของยุคนี้ครัวซอง
คือมึงเตรียมใจมาตั้งแต่เช้าให้บอกว่ามึงต้องโดนด่าก่อน
ถ้าไม่มาด้วยกลัวเพื่อนเหงา
ก็ดีนะ เค้กแครอทนะไม่ใช่เค้กเห็ดนะเค้กแครอท มีกระต่ายด้วย
ครัวซองอันแบบ100 กว่าบาทอยากลอง
นี่เค้กแครอท
เข้าไปใน สองเต็นท์มึงสองเต็นท์แล้วคนนั่งรอแบบไปเข้างานศพ
อร่อยอร่อย เค้กแครอท
เออ
แต่ว่า พอดีอยู่แครอทได้อยู่ ค่าเสียหายวันนี้ก็600นะครับนะสำหรับ cafe eiffel นี่ สาขานี้ก็รีบมานะครับเพราะว่าเขาจะเปิดถึง
เปิดถึง
สิ้นปี
มีคนอยู่ปะ มีคนปะ
ใช่ เขาจะหมดสัญญาเช่าสำหรับสาขาบ้านเลขที่1เนี่ย
นั่งรถขึ้นไปปิดประตูอะ
นะก็ตามมาโอเค ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ด้วยครับ EP 2 แล้วคาฟงคาเฟ่นะโอเคนะมุมถ่ายรูปเยอะโอเคบาย
ไปอ่าน
ช็อกโกแลตคาราเมลแมคคาเดเมีย มึงจะสั่งไหมเขาถาม